สำหรับช่วงทดสอบในสัปดาห์นี้เราจะพาคุณไปลองขับรถอเนกประสงค์จาก Honda ที่เพิ่งเปิดตัวเป็นรุ่นส่งท้ายปลายปี 2014 กับ Honda HR-V ที่มาพร้อมดีไซน์อันโดดเด่นและลูกเล่นที่แพรวๆ ส่วนในเรื่องของสมรรถนะจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย เอชอาร์-วี นั้นถือเป็นรถมินิ SUV หรือ Compact Crossover ที่ได้ฤกษ์เปิดตัวโมเดลแรกไปตั้งแต่ปี 1998 กับภาพลักษณ์ในรูปเหลี่ยมทรงกล่องไฟกลมคู่ เครื่องยนต์ 1.6 ลิตร ซึ่งไม่มีจำหน่ายในบ้านเรา และทำตลาดต่อเนื่องยาวนานจนถึงโมเดลปัจจุบัน ซึ่งเผยโฉมครั้งแรกตั้งแต่ช่วงปลายปี 2013 ที่ญี่ปุ่น ภายใต้ชื่อ Vezel ตามด้วยประเทศจีน และบ้านเราเป็นประเทศที่ 3 ในโลกที่เปิดตัวไปเมื่อ 17 พฤศจิกายนปีที่แล้ว โดย เอชอาร์-วี ถูกวางไว้ให้เป็นคู่แข่งกับ Nissan Juke และ Ford EcoSport สำหรับตลาดบ้านเรา Honda HR-V ใหม่มีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่น พร้อมค่าตัวเริ่มต้นที่ 890,000 บาทในรุ่น S ตามด้วยรุ่น E ราคา 975,000 บาท และตัวท็อปรุ่น EL ซึ่งเป็นรุ่นที่เรานำมาทดสอบในครั้งนี้ มากับออปชั่นแบบจัดเต็มในราคา 1,45,000 บาท สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกนั้น Honda HR-V ถือเป็นรถอเนกประสงค์ดีไซน์สปอร์ต รูปร่างหน้าตาดูล้ำสมัย ผสมผสานกับความแข็งแกร่งบึกบึน ด้วยลายเส้นที่พริ้วไหว คล้ายกับ CR-V ย่อส่วน ซึ่งแชร์แพลตฟอร์มร่วมกับแจ๊สใหม่รหัส GK บนขนาดตัวที่เพิ่มความยาวฐานล้อ รวมถึงมิติต่างๆ ให้กลายเป็นรถครอบครัวขนาดย่อมที่มีความยาว 4,294 กว้าง 1,772 และสูง 1,605 มิลลิเมตรพร้อมกับความกว้างฐานล้อที่ 2,610 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นตัวเลขที่กว้างขวางและโอ่อ่ากว่าคู่แข่ง มาพร้อมจุดเด่นหลายจุดไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบ LED โคมเพชร พร้อมไฟ DRL ลงตัวกับกระจังหน้าขนาดใหญ่สีเงินตัดดำแบบ Solid Wing ทำให้รถดูมีมิติเพิ่มมากขึ้น ส่วนด้านข้างดูแข็งแกร่งสไตล์ SUV ด้วยโป่งล้อขนาดใหญ่และล้ออัลลอยลาย 5 ก้านขนาด 17 นิ้ว ที่รัดด้วยยางดันลอปไซส์ 215/55 R17 ก่อนจะจบด้วยบั้นท้ายที่ลาดต่ำดีไซน์สปอร์ตพร้อมไฟท้ายแบบ LED Tube ที่ออกแบบไฟเบรกเป็นลายเส้น 2 แถวดูสะดุดตา นอกจากนี้ในรุ่นท็อปยังติดตั้งหลังคาแบบ Panoramic Sunroof มาให้อีกด้วย ติดอยู่อีกนิดเดียวตรงที่มือเปิดประตูหลังดีไซน์เท่ๆ แต่ใช้งานไม่ค่อยถนัดนัก กับท้ายรถที่ไม่ติดเซ็นเซอร์ถอยมาให้ มีเพียงแค่กล้องมองหลังเท่านั้น ซึ่งตรงนี้มีมากไว้ย่อมปลอดภัยกว่า ส่วนห้องโดยสารนั้น Honda ถือเป็นหนึ่งในตองอู ที่ออกแบบภายในได้สวยสดงดงามและดูล้ำสมัยอยู่เสมอ ซึ่ง hr-v ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ด้วยเส้นสายที่สะท้อนอารมณ์สปอร์ต ประกอบกับเลือกใช้โทนดำ ผสานกับความหรูหราด้วยสีเงินและสีดำเงาด้วย Piano Black บนคอนโซลหน้าที่มีดีไซน์คล้ายๆกับแจ๊สและซิตี้แต่พิเศษกว่าตรงช่องแอร์ฝั่งซ้ายดีไซน์ยาวเต็มแผง ซึ่งให้ลมเย็นๆได้อย่างเต็มที่ รวมถึงคอนโซลกลาง 2 ชั้นแบบ Double Layer ที่ออกแบบได้อย่างสวยงามอลังการ พร้อมติดตั้งเบรกมือไฟฟ้าและสวิตช์ Auto Brake Hold ซึ่งจะช่วยหน่วงเบรกให้ต่อหลังยกเท้าออกในตำแหน่งเกียร์ D และจะปลดเบรกให้เมื่อกดคันเร่งเพื่อออกตัวที่จัดวางได้ลงตัวในตำแหน่งที่เหมาะสมและใช้งานง่าย และนับเป็นครั้งแรกของทั้งสองระบบ ซึ่งมีให้ในรถราคาไม่ถึง 2 ล้าน นอกจากนี้ยังมีของเล่นอีกเพียบให้สมกับราคาไล่ตั้งแต่มาตรวัดเรืองแสงที่ปรับได้ถึง 7 สี ตามด้วยเครื่องเสียงจอสัมผัสขนาด 7 นิ้ว ที่สั่งงานด้วยเสียงผ่านระบบ Siri เช่นเดียวกับแผงควบคุมระบบปรับอากาศก็เป็นแบบสัมผัส ซึ่งใช้งานไม่ถนัดมือเหมือนแบบปุ่มกดที่แค่คลำดูก็ใช้งานได้โดยไม่ต้องหันมอง ส่วนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันก็จัดเต็มทั้ง Auto Control Cruise Control รวมถึง Paddle Shift ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในคลาสที่มีให้ นอกนั้นก็เป็นฟังก์ชันกระจุกกระจิกอย่างไฟในห้องโดยสารทั้ง 2 จุดที่เป็นแบบ LED และที่ขาดไม่ได้ก็คือพอร์ตเชื่อมอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีให้ทั้ง USB 2 จุด และ HDMI พอร์ต ก่อนจะตบท้ายด้วยระบบสั่งการ ซึ่งถ้ามองภาพรวมของห้องโดยสารแล้ว hr-v ถือว่าครบเครื่องทั้งงานดีไซน์และฟังก์ชันแบบจัดเต็ม เสียอย่างเดียวคือเบาะนั่งฝั่งคนขับ ที่ยังเป็นแบบปรับมือไม่ใช่ไฟฟ้ากับแอร์สัมผัสที่แยกปรับอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาไม่ได้ ในด้านของขุมพลังนั้น Honda เลือกใช้เครื่องยนต์ 1.8 ลิตร แทนที่จะเป็นบล็อก 1.5 ลิตร รหัส L15B ที่มีให้เลือกใช้ในต่างแดน ก็เพื่อเอาใจชาวไทยที่ชอบขับรถแรงๆ ซึ่งเป็นเครื่องบล็อกเดียวกันกับ Civic FB รหัส R18A แบบเบนซิน 4 สูบ 16 วาล์ว iVTEC ความจุ 1,799 ซีซี ที่ไม่มีอะไรโดดเด่นนัก เพราะเป็นเครื่องตัวเก่า ซึ่งยังไม่มีเทคโนโลยี Earth Dream และไม่ใช่หัวฉีดแบบ Direct เหมือนบล็อก L15B ซึ่งถ้าพูดถึงในด้านเทคโนโลยี ถึงแม้จะไม่โดดเด่นและทันสมัยนักก็ตาม แต่เครื่องนี้ก็เป็นหนึ่งเดียวในคลาสที่เติมน้ำมัน E85 ได้ อย่างไรก็ตาม hr-v ก็ยังดูเหนือกว่าคู่แข่ง ด้วยตัวเลขพละกำลัง ซึ่งมีให้ใช้งานถึง 141 แรงม้าที่ 6,500 รอบต่อนาที พร้อมแรงบิดสูงสุดถึง 172 นิวตันเมตรที่ 4,300 รอบต่อนาที ส่วนในด้านระบบส่งกำลัง Honda จัดเกียร์ CVT ลูกใหม่แบบ Earth Dream ที่ปรับปรุงให้มีขนาดเล็กและน้ำหนักเบาลง เน้นการตอบสนองที่นุ่มนวลแต่ขับสนุกและประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น ซึ่งจากการขับทดสอบ Honda HR-V ให้การตอบสนองตั้งแต่จังหวะออกตัวที่มีจังหวะหน่วงเล็กๆ ก่อนจะเคลื่อนตัวออกไปแบบเรียบๆ ไม่หวือหวาสไตล์รถครอบครัว แต่ก็ถือว่ามีพละกำลังที่เพียงพอสำหรับการเร่งแซงในบางช่วงจังหวะที่ไม่ต้องเค้นความเร็วจนเกินไปนัก ซึ่งสามารถเรียกกำลังได้อย่างต่อเนื่องและไหลลื่น พร้อมความนุ่มนวลที่ได้รับจากเกียร์ CVT ที่ผสานการทำงานกับเครื่องยนต์ได้ค่อนข้างลงตัว และสามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรได้ด้วยเวลา 10.3 วินาที ก่อนจะลากยาวต่อเนื่องจนถึง top speed ที่ความเร็ว 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยรอบเครื่องที่ประมาณ 5,600 รอบ ซึ่งถือว่าไม่อึดอัดอย่างที่คิด แต่ถ้ามันยังขับสนุกไม่พอ ก็ลองเปลี่ยนเกียร์ด้วย Paddle Shift ที่มีสเต็ปให้เล่นถึง 7 speed ทีนี้กดให้เต็มและลากให้สุดถึง Red Line รับรองว่าขับมันขึ้นแน่นอน ส่วนในด้านอัตราสิ้นเปลืองที่วิ่งทดสอบด้วยเชื้อเพลิง E20 และทำอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้ที่ 11.6 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งตอนขับช่วงรถติดๆในเมืองจะอยู่ที่ประมาณ 9-10 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนบนทางโล่งยาวๆนั้นทำได้ 13 กิโลเมตรปลายๆ ซึ่งโดยรวมแล้วถือเป็นตัวเลขที่พอคบหาได้เลยทีเดียว จากนั้นมาต่อกันที่ช่วงล่าง ซึ่ง hr-v ใช้ช่วงล่างพื้นฐานเดียวกับรถ subcompact อย่าง Jazz ซึ่งด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut และด้านหลังเป็นคานบิดแบบ Torsion Beam S-Shape ที่เซ็ตมาให้ในแนวนิ่มนุ่ม เพื่อให้เหมาะสมกับถนนที่ไม่ค่อยดีในประเทศไทย พร้อมด้วยพวงมาลัยไฟฟ้าที่ให้น้ำหนักหน่วงกำลังดี ไม่เบาจนเกินไป และทำให้มันเป็นรถที่ขับสบายและมั่นใจได้ในช่วงความเร็วต่ำถึงปานกลาง ที่เน้นความสะดวกสบายเป็นหลัก แต่ถ้าเปลี่ยนโหมดเป็นการขับขี่ที่ความเร็วสูงขึ้นนั้น hr-v อาจกลายเป็นม้าพยศที่แม้จะยังควบคุมได้ แต่ก็ยังต้องเพิ่มสมาธิไปกับมันมากขึ้น ขณะที่ตัวรถก็ออกอาการโยนตัวมากขึ้นตามไปด้วย และอาการบานออกของตัวรถในยามเข้าโค้งก็สามารถจับได้อย่างชัดเจน ดีที่ Honda ได้จัดระบบความปลอดภัยมาตรฐานอาเซียน NCAP ระดับ 5 ดาว ซึ่งทำให้มั่นใจได้ว่าผู้ขับขี่และผู้โดยสารจะได้รับความปลอดภัยอย่างเต็มที่ในการใช้งานรถยนต์คันนี้ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกแบบดิส 4 ล้อ พร้อมระบบช่วยเหลือต่างๆ อีกเพียบตั้งแต่ ABS EBD ไปจนถึงระบบควบคุมการทรงตัว VSA และ HSA ไว้ช่วยออกตัวบนทางชัน รวมถึงสัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน และแอร์แบ็กที่มีให้ถึง 6 จุด โดยมีม่านนิรภัยรวมอยู่ในนั้นด้วย เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเจ๋งกว่าคู่แข่งในคลาสนี้ สรุปแล้ว Honda HR-V ถือเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กที่น่าสนใจที่สุดอีกคันหนึ่ง ด้วยจุดเด่นซึ่งเป็นต่อคู่แข่งในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการออกแบบที่ลงตัว รวมถึงออปชันต่าง ๆ ที่จัดมาให้ในระดับพรีเมียม ประกอบกับสมรรถนะที่ได้จากขุมพลังที่จัดจ้านกว่า พร้อมอัตราสิ้นเปลืองพอรับได้แล้ว ซึ่งทั้งหมดนี้น่าจะทำให้ เอชอาร์-วี ก้าวขึ้นมาเป็น number one ในกลุ่มของรถ Compact Crossover ได้ไม่ยาก ติดอยู่แค่ค่าตัวที่โดดทะลุล้าน ซึ่งอาจทำให้บางคนต้องปันใจไปหาคู่แข่งที่หั่นราคาได้ยั่วใจกว่าก็เป็นได้ค่ะ